สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอน การทดสอบการตั้งครรภ์นะครับ ผ่านระบบ e-claim นะครับ การคีย์เคลม การทดสอบการตั้งครรภ์ Preg Test นะครับ บันทึกนะครับ บันทึกผู้ป่วยนอก อันนี้คือการ คีย์ข้อมูล การ ตรวจการตั้งครรภ์นะครับ ผ่านระบบ e-claim นะครับ นี้ วันที่รับบริการนะครับ ต้องตรงกับวันออเทน เวลา ครับ HN เลข 13 หลัก ครับทำการตรวจสอบสิทธิ์นะครับ ตรวจสอบสิทธิ์ เลือกสิทธิ์นี้ เกษตรกรรม สิทธิ์การรักษา 104 อันนี้ ข้อมูลของ F1 นะครับ จะ ต้องกรอกให้สมบูรณ์แบบ นะครับ ต่อไป F2 นะครับ F2 การวินิจฉัย จะเป็น Z 320 นะครับ ไม่ตั้งครรภ์นะครับ แพทย์ ผู้ ทดสอบ ตรวจ คณิตา นะครับ จากนั้นมา F6 นะครับ F6 บริการเฉพาะ เลือกเลยครับ เป็น NCPTR นะครับ Preg Test นะครับ เลือก ค่าทดสอบการตั้งครรภ์ 30014 นะครับ 75 บาทนะครับ รายการ ตามนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ F7 ก็ไม่ต้องครับ F7 ไม่ต้อง ลงแค่ F6 F1 F2 แล้วก็ F6 นะครับ จากนั้นทำการบันทึกเลยครับ ระบบจะบันทึกเอง โอเค ประมาณนี้นะครับ ต่อไปคนที่2นะครับ คนที่2นะครับ วันที่ อันนี้เริ่มคีย์ตั้งแต่1ตุลา66นะครับ ถึง30กันยา67นะครับ ปีงบ67เวลา HN เลข13หลัก ครับตรวจสอบสิทธิ์ เลือกสิทธิ์นี้502เกษตรนะครับ อันนี้10884อันนี้สมบูรณ์ข้อมูลทั่วไป F2 การวินิจฉัย Z 320นะครับ อันนี้ก็ผู้ตรวจเป็น พยาบาลนะครับ พอ จากนั้นมา F6 ทำการเพิ่ม F6 บริการเฉพาะนะครับ ANC PRT นะครับ เพกเทส ตรวจการตั้งครรภ์ตกลงครับบันทึก ก็ เสร็จสิ้น เรียบร้อย การลงอิน การตั้งครรภ์นะครับการลงการตรวจการตั้งครรภ์ นะครับ75 บาทต่อเคสนะครับ คลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ